สวัสดีค่ะ วันนี้ ThaiNews ออนไลน์นะคะ ต้องบอกเลยว่าขอนำเสนอเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งค่ะ เอ๊ะมันยังไงยังไงก็ไม่รู้นะคะ หลายๆคนก็แอบจิ้นด้วยค่ะ เรียกว่าคนโสดแล้วเนี่ยมันก็เนื้อหอมเป็นปกติอะนะคะสำหรับดีเจหนุ่มต้นอาร์ชไหสกุลค่ะ เขาเนี่ยบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ถูกแฟนๆจับจิ้นกับผู้ประกาศข่าวสาวสวยนั่นก็คือคุณเซนเมจกาค่ะ หลังจากมีภาพกุ๊กกงกุ๊กกิ๊กน่ารักหวานแหววนะคะ รวมถึงแคปชั่นหยอดกันด้วยจ้า เป็นคำหวานออกมาโอ้ยน่ารักไปหมดค่ะ ให้หลายๆคนเนี่ยเห็นกันได้อยู่บ่อยๆนะคะ จนหลายคนแอบรู้ว่าเอ๊ะสองคนนี้ทั้งคู่นี้มีการซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่หรือเปล่านะคะ โดยทั้งคู่ค่ะก็ต่างพร้อมใจกันออกมาตอบแล้วนะคะ บอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะ หลังจากที่เห็นหลายๆคนบอกเอ้ยสนิทสนมกันเป็นพิเศษหรือเปล่า สนิทสนมกันแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยทำงานเป็นดีเจคลื่นเดียวกันก็เท่านั้นค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ เมื่อหนุ่มต้นเนี่ยลงรูปคู่นางเอกสาวที่เป็นดีเจร่วมค่ายอย่างคุณเฟิร์นนพจิรา หรือว่าที่เรารู้จักกันดีก็คือคุณนพจิราฤกษ์ขจรนามกุลน่ะนะคะ เขามีการออกมาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นแบบนี้ค่ะ บอกว่าจะรับหวานเย็นหรือจะรับหวานใจดีครับ ว้าวคุณผู้ชมค่ะ งานนี้ค่ะก็ถูกแฟนๆจิ้นหนักกว่าค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆนั่นเองจ้า เอาละค่ะ เอาจริงๆแล้วนะ เคมีสองคนเนี้ยก็ลงตัวเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ เราเชียร์กันดีไหมคะ และนี่ก็คือข่าวไว ThaiNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม